เริ่มยก3มานี่มียาฉีดมา 30,000 บาทครับให้กับฉลามดำออกมานี่เดินจิ้มท้องแล้วก็ปล้ำในตามสไตล์นะครับอาชีพถนัดโอ้เพชรไทยแลนด์พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับไม่ยอมนะครับวงใน ดูว่าใครจะตีใครใครจะไล่แขนใครจะล็อกได้ดีกว่ากันตอนนี้ครับ
โชว์อาชีพหลักของทั้งคู่แล้วนะครับยัดกันไปตีกันมาวัดกันที่ความแข็งแกร่งครับเพชรไทยแลนด์พยายามจะตั้งเนี่ยโอ้โหแม่ใกล้ๆมีงัดศอกปักศอกมือดื้อๆเลยครับฉลามดำประเภทแบบหน้าเดียวครับไม่รู้เจ็บไม่รู้ปวดเดินชนอย่างเดียวตัวเล็กสอดแขนขึ้นได้ไหมไม่ขึ้นได้ไหมครับขึ้นไม่ได้ก็แทงไปก่อนเลยครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาเขาบอกว่ายกนี้ครับมายกเดือดยกเดือดครับเพชรไทยแลนด์แดงน้ำเงินฉลามดำโอ้โหนี่ครับมาวงในครับมามีศอกสลับด้วยครับพี่อาลี
แต่ว่าเพชรไทยแลนด์นี่อาศัยรูปร่างนะครับคอยขวางเอาไว้แล้วก็แทงโต้คืนแต่ลูกขยันนี่อยู่กับฉลามดำครับตอนนี้เบียดเข้าหาไปเรื่อยพยายามตีเลยครับโอ้แทงซ้ายเข้าไปนี่สวยๆไหลดอกครับเพชรไทยแลนด์ก็แทงโต้คืนเหมือนกันไม่ยอมนะครับตอนนี้วงในคู่ขี้สูสีใครยุบใครย่นอยู่ที่การยืนระยะครับมวยคู่นี้
เน้นหนักกันอย่างเดียวตับไตไส้พุงนี่ตอนนี้เปลี่ยนที่หรือเปล่ายัดเข่าไปครับ วงในล็อกฉลามล็อกขึ้นคอได้ไหมแม่ขึ้นได้ข้างเดียวอีกข้างหนึ่งยังขึ้นไม่ได้ครับกรรมการเห็นใกล้เชือก
เดี๋ยวต้องดูครับหาความต่อเนื่องความต่อเนื่อง นี่ครับ มาลงทุนปุ๊บจะเห็นผลหรือเปล่ามาไหนตับไอ้ เข้าไปฉลามดำมาเพชรไทยแลนด์โอ้โหนี่ครับมากดเค้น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 เสียบเข้าไปโอ้ตอนนี้มาสงครามข่าวเอาหมัดเข้ามา วงในวงใน
โอ้โหนักมวยที่สู้กับฉลามดำนี่ ใจไม่100%พละกำลังไม่100%นี่รอดยากเลยครับแม่เหรียญนี้หากล้มลงไปลุกขึ้นมาครับเดินต่อแน่นอนครับฉลามดำเพชรไทยแลนด์พยายามจะเนี่ยครับใช้ฝีมือจังหวะ2เขี่ยล่างไว้ ถีบไว้หมัดหมัดหมัดมาครับแม่ยัดเข่าขึ้นไปตั้งไว้ ยังโต้ไม่ได้ครับกรรมการลากมาครับมา
เวลายังเหลือนะครับยกที่4อีก1นาทีฉลามดำก็ยังคงเดินตลอด พี่เลี้ยงทีมงานนี่บอกให้ต่อยท้องต่อยหน้าอย่างเดียวนะครับเบียดเข้ามาเอาอย่าวูบว่าไม่เห็นนะครับโอ้ยมาแล้วครับมานี่มาเป็นชุดเหมือนกันครับฉลามดำเพชรไทยแลนด์นี่จะตกใจไม่ได้เลยนะครับโอ้โหแต่ว่าล็อกในแล้วก็มีลูกเข่าแทงคาเอาไว้ครับ
อ้าว ตอนนี้อยู่ในช่วงครึ่งนาทีสุดท้ายของยก4ครับ มาช้าไปนิดเดียวครับมาเดี๋ยวยังมียกสุดท้ายให้ได้ลุ้นกันครับ อ้าวแต่ว่าตอนนี้บนเวทีโอ้ยเสียงเชียร์กระหึ่มเลยครับฉลามดำ
โอ้โห
เอาละครับยาฉีดมา 500,000 บาทเลยนะครับให้กับฉลามดำบอกให้ต่อยหมัดอย่างเดียวออกมานี่เร่งเป็นการใหญ่ดูนะครับ 500,000 บาทเศรษฐีย่อมๆเลยครับ
ไม่แทงเข่าแล้วครับพยายามจะเน้นหมัดเป็นหลักเลยครับโอ้โหโดนไปหลายชุดเหมือนกันนะครับเพชรไทยแลนด์ เวลายังเหลืออีกเยอะครับกำปั้นไม่มีรูครับอ้าววิ่งวิ่งเข้าหาครับ500,000 บาทครับ500,000 บาทได้ไม่ได้ครับ
โอ้โหนี่ครับมานี่ครับมาลำตัวก่อนมาล่างบนล่างบนนี่ครับปิดบนลงล่างไปก่อนมา โอ้แต่ว่าเพชรไทยแลนด์ครับ มาบอกผมดีกรีระดับแชมเปี้ยน4เส้นเพราะฉะนั้นมาคุมอยู่ไหมคุมอยู่ไหมเพชรไทยแลนด์เอาฉลามอุ้ยศอกมาโอ้โหถากไปถากไป
เพชรไทยแลนด์ไม่ปะทะด้วยแล้วนะครับตอนนี้ดูว่าจะมั่นใจคอยล็อกเอาไว้แล้วดูนะครับคุมเกมไปเรื่อยๆจากกรรมการทั้ง3ท่านแล้วก็ หันไปชูมือให้เพชรไทยแลนด์มราชภัฏสุรินทร์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดูเดือดเบียดก็หามีแข้งขวานำไปก่อนแล้วก็จับปล้ำในตีเข่าดีเซลเล็กไม่มีตกใจนะครับคอยไล่แขนเอาไว้แทงสู้แล้ววงนอกนี่ก็มีแข้งซ้ายสวยๆนะครับโอ้โหเรียกว่าคอยสกัดเอาไว้
แต่วันนี้มีถีบนำนะครับทางด้านนาคราชครับ แล้วก็ยาวด้วยนะครับมาพยายามจะถีบไปที่เนี่ยครับถีบไปที่ท้องน้อยครับมาถีบบ่อยๆนี่ก็จุกได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ เน้นถีบเป็นหลักเลยครับรูปร่างแกสูงยาวด้วย
นาคราชนี่อาศัยความใหญ่ลูกถีบนี่โอ้โห ตัดกำลังไปได้นะครับโอ้โหฮุกสายลำตัวแล้วก็มีเตะเจาะยาง มาดูกันนะครับว่าใครจะยุบจะย่นก่อนการมวยคู่นี้ นาคราชก็พยายามจะเบียดนะครับชนอย่างเดียวชวนทะเลาะนะครับอาศัยความใหญ่แล้วครับ
ถีบมาถีบคืนครับแต่ว่ายกนี้นี่เห็นลูกถีบนี่เยอะเลยนะครับของนาคราชครับแกถีบเป็นแยบเลยครับ
โอ้นี่ครับมารุ่นใหม่ๆแบบนี้ก็โอ้โหใช้โอ้โหคนละแข้งคนละแข้งคนละแข้งโอ้โหมีเข่าตามไปด้วย
โอ้โหเอาละครับเริ่มจะออกอาวุธแลกกันเจ็บๆทั้งนั้นยกที่4นะครับนาคราชนี่พยายามจะเบียดชนปล้ำในดีเซลเล็กนี่ก็ไล่แขนดีนะครับวงในก็ดูว่าไม่เสียเปรียบปกตินี่พื้นเพก็มวยเข่าอาชีพอยู่แล้วครับดีเซลเล็กดูแต่ว่าตอนนี้ความใหญ่จะสร้างปัญหาหรือเปล่าครับตอนนี้ชนไปเรื่อยครับ
ยกนี้ยก4จ่าตู้บอกว่าลุยเลยไอ้น้องลุยเลยนักราชลุยเลยอาศัยความใหญ่ยัดเข่าเข้าไปครับโอ้โหแต่ว่าแทงคืนครับคำโตเหมือนกันครับดีโซเล็กโดน ผลักออกไปครับไม่อยากจะอยู่ใกล้ครับดีโซเล็กนักราชดับเครื่องเอ้าซ้ายนำทางไปก่อนหาตัวเจอไม่เจอครับถีบไว้ก่อนครับดีโซเล็ก
โอ้โหนี่ครับเสียบเข้าไปนาคราชมหาดีเซลเล็ก มาประเภทดูแล้วเหมือนในน้ำเงินจะจัดกว่าแต่อย่าลืมนะครับดีเซลเล็กนี่ตอนเด็กๆตอนแบบเริ่มดังนี่เป็นมวยเข่ามาก่อนเป็นมวยเข่ามาก่อนก่อนจะเป็นมวยฝีมือครบเครื่อง โอ้โหแข้งมาคนละแข้งเข็น โอ้โห นี่ครับแหมกรรมการล้มลงไปเลยครับ
เรียกว่าพยายามจะเข็นนะครับจะแทงเขายาฉีดมาแล้วเข็มแรก 80,000 บาทให้กับนาคราชนะครับต้องเดินเบียดเดินชนอย่างเดียวเดินเข้าไปดีเซลเล็กพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับโอ้โหเอาละครับวงในตอนนี้ก็ไม่รู้ใครจะตีใครแล้วครับ
นักมวยยุคนี้นี่รวยง่ายๆเลยครับอัดฉีดสองฝั่งแล้วครับ ตั้งไว้ตั้งกำแพงยัดเข่ามาครับแทงคืนไปเขย่าตี ยกนี้นัวเนียนัวเนียวงในเอายัดเข่าอีกทีครับนาคราชเขี่ยล่างยัดคืนไปวัดกันที่ความแข็งแกร่งการยืนระยะแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมา โอ้โหนี่ครับมาเดินดุเหลือเกินฝ่ายน้ำเงินโอ้โหแต่ว่านี่ครับมีศอกดักเอาไว้ ไม่สนเดินเข้าไปชนเข้าไปนักคราชจ่าตู้บอกเดินอย่างเดียว
โอ้โหแต่ว่าจังหวะการไล่แขนแล้วก็แทงเข่าสู้นะครับวงในของดีเซลเล็กนี่ก็ถือว่าทำได้ดีโอ้ยกระโดดเข่าลอยไปลูกนี้มาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกครับนาคราชยกนี้ยกสุดท้ายทีมงานนี่บอกให้เดินต่อยหมัดฟันศอกด้วยครับดูว่าดีเซลเล็ก นิ่งจริงๆนะครับไฟนี้โต้ทุกรูปแบบวงในนี่ก็กดเอาไว้แล้วก็แทงสู้เอาพยายามจะเร่งจะตีเหมือนกันโอ้มาโดนบิดเหลี่ยมอีกครับ
โอ้โหอ่ะตอนนี้มาต้องมีอย่างอื่นเสริมไปด้วยครับมาโอ้นี่ครับมารวบในเอาไว้ดีเซลเล็กกรรมการแยกก่อนครับ
ใช้ จังหวะสอดแขนขึ้นบนนะครับดีเซลเล็ก ไม่ให้มรกตหรือนาคราชนี่ขึ้นคอได้ครับพยายามจะเดินไล่ครับตัดโอ้โหฮุกซ้ายว่าแกกะต่อยเอาให้อยู่เลยนะครับ หมัดแย็บครับดีเซลเล็ก เดินไล่ครับไล่ไล่จนไม่จนครับไล่ไล่แม่พอเข้าดูครับโอ้โห แกคีบแกล็อกน่ากลัวมากเลยนะครับ
หันไปชูมือให้ ดีเซลเล็กบิวเจซีนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกครับ เพราะว่าไม่ใช่คุณต่อยท้องเป็นอย่างเดียวนะครับผมก็ต่อยเป็นมีจังหวะนี่บวกแรงๆเหมือนกันโอ้โหทิ่มไปแต่ละหมัดนี่เอาโหฮุกซ้ายเอาละครับผวาไปเหมือนกันครับด่วน99จอมทรหดนะครับ ผวาไปแป๊บเดียวนะครับแล้วก็พุ่งเข้าใส่เลยเตะขาต่อยหมัดบวกหมัดบวกศอกเอาละครับคู่นี้น่าจะเป็นคู่ดูเดือดอีกคู่แล้วครับเอาละครับยกที่3นะครับโอ้โหออกมาเดินเร็วขึ้นกว่าเก่านะครับด่วน99เดินต่อยท้องต่อยหน้าเตะจอยางเพชรศิลานี่ก็นิ่งเหลือเกินเก๋าเหลือเกินครับไม่มีตกใจมีออกแข้งต่อยหมัดฟันศอกนี่สลับไปนะครับโอ้โหเรียกว่าสกัดเอาไว้แต่ละดอกด่วน99มาอีกแล้วนะครับฮุกลำตัวมาก่อนปล้ำในนี่ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนครับเอาละครับคู่นี้นี่ดูว่าน่าจะเป็นคู่เดือดแห่งเดือนเลยนะครับประจำเดือนได้เลยนะครับเบียดเข้าหาเหมือนเดิมนี่นะครับเตะขาเข้าไปทำท่าสะดุ้งให้เห็นโอ้โหด่วน99นี่มาเป็นชุดเลยนะเบียดเข้าไปต่อยหมัดโอ้โหเอาเลยครับตอนนี้เริ่มจะเห็นช่องโอ้ยโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับชุดนี้เพชรศิลา
โอ้โห คู่แรกวันนี้เอายังไงกันเนี่ยนี่แหละกันสะใจสะใจแฟนมวยเอาเพชรศิลามาบ้างเอาดวง99เอาดวง99มาบ้างเอาเพชรศิลาไปเอาดวง99มาเพชรศิลาไป เพชรศิลามาเอาดวงก็เพชรศิลาแทงดวง99มาดวง99ลำตัวเพชรศิลาฟันเอาฟันฟันฟันดวง99ฟันเพชรศิลามาโอ้โห
นี่ครับมามวยมันวันศุกร์มวยมันวันศุกร์โอ้ทีมงานประกบคู่ครับทีมงานเพชรยินดีครับหนุ่มโบ๊ทกลั่นกรองมาแบบนี้ต่างศึกต่างสายต่างศึกต่างสายโอ้โหต่างคนต่างหาตัวชกยากตอนนี้แหมมาเจอกันครับโอ้ขอบคุณ True4U ช่อง 24 ครับมาเดือดเดือดตั้งแต่คู่เปิดหัว
โอ้โหตอนนี้ถึงตอนนี้นะครับยังออกอาวุธนี่ต่อเนื่องไม่หยุดเลยครับคู่นี้ แล้วก็อาวุธที่ออกแต่ละดอกนี่ก็โอ้โหเนื้อเน้นๆแรงทั้งนั้นนะครับหรือว่าเบียดเข้าไปเพชรศิลาแทงโอ้ยด่วน99ก็มีหมัดซ้ายนะครับถอยบวกวงในก็สู้ด้วยนะครับไม่กลัวเอาใครจะตีใครแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เบียดเข้าไปยังเบียดเหมือนเดิมแลกหมัดแลกศอกโอ้โหคู่แรกนะครับเดือดอีกแล้วนะครับยังคงเบียดเข้าหาชนกันเหมือนเดิมนะครับคู่นี้เบียดเข้าไปปล้ำในตีเพชรศิลาตีโอ้โหแล้วก็แทงยัดไส้ลูกนี้สวยครับแต่มาโดนหักเหลี่ยมล้มกิ้งลงไปอีกครับเอามาดูกันนะครับเวลาที่เหลืออีก1 นาทีครึ่งในยกที่4ด่วน99ยังคงเดินเหมือนเดิมโอ้โหทิ้งหมัดเข้าไปเอาเพชรศิลาโดนเข้าไปทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันหิ้วแล้วครับตอนนี้ด่วน99ลำตัวโอ้ยไหวไม่ไหวนะครับชุดนี้ชุดใหญ่นะครับมาเป็นชุดจริงๆลำตัวหน้าโอ
โอ้โอ้ เอียงเรียบ้ร้อยเรียบร้อย
ยเอาเลยครับกรรมการยุติการชกเลยครับชุดนี้
โอ้โอ้ โอ้แกเหมาชุดใหญ่เลยนะครับโอ้โหนี่แหละโอ้สุดๆเลยนะครับคู่แรกวันนี้นะครับ ผู้ชนะก็ด่วน99นะครับสจ.โต้งปราจีนเป็นฝ่ายชนะ เทคนิคเอาในยกที่4นะครับก็คือเพชรศิลาแกต้านไม่อยู่แล้วก็ไม่ได้ออกอาวุธเลยเพราะว่าไม่มีเวลาออกนะครับโดนก่อนเลยดูมาดูภาพช้านะครับนี่แหละครับด่วน99ซัดไปซัดไปโอ้ฟันด้วยโอ้โหนี่ เป็นยาตำราหลวงเลยทีนี้แม่กรรมการทำถูกต้องเลยนี่นะครับอีกมุมหนึ่งปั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 งโอ้โหต่อยแบบนี้ต่อยแบบ ในหนังเลยนะครับเอ้าหยุดเลยเรียบร้อยนะครับยกที่4นี่มากับความโหดเยี่ยมเลยทีเดียวด่วน99วันนี้นะครับเพชรศิลานี่ต้านไม่มีโอกาสได้ออกอาวุธเลยนะครับ
3นะครับดูว่าเกมการชกนี่น่าจะเร้าใจมากขึ้นในช่วงพักยกเพชรบุญอุ้มนี่มียาฉีดมาแล้วนะครับ 50,000 บาทนะครับพี่เลี้ยงทีมงานนี่ก็สั่งเดินอย่างเดียวโอ้แต่ว่าเพชรแสนเก่งมานิ่งเหลือเกินไฟนี้นี่แหละครับแข้งซ้ายนี่ทำงานได้ดีเพชรบุญอุ้มเอาแล้วครับหิ้วได้เกาะได้ตีได้หรือเปล่านะครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
นอกกันในนะครับฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งน้ำเงินเพชรบุญอุ้ม
เอาละมาดูตอนนี้วงนอกนะครับเบียดเข้าไป โดนแข้งซ้ายไปก่อนมีหมัดนำแล้วครับเพชรบุญอุ้มต้องมีตัวมาช่วยแล้วนะครับเพราะดูจะช้ากว่าความหลากหลายอาวุธมวยนี่อยู่กับเพชรแสนเก่งนะครับตอนนี้วงนอกนี่เสียเปรียบแน่เพชรบุญอุ้มต้องเบียดเข้าหาอย่างเดียวครับ
อ้าวชนหายใจรถต้นคอไปแล้วเพชรบุญอุ้มซ้ายยาวๆอยู่ขวามือแดงนะครับเพชรแสนเก่งอ้าวขยับ เพชรบุญอุ้มต้องติดกว่านี้นะครับเร็วกว่านี้อย่าช้าอย่าช้าเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันอย่าช้าอย่าช้าเอาไล่มาเพชรบุญอุ้มเอาเพชรแสนเก่งแดงนะครับน้ำเงินเพชรบุญเอาหนึ่งแล้วเอาเด้งมาหนึ่งได้หนึ่งเขาได้หนึ่งเขา
เอาละครับยกที่ 4 เกมนี้เดือดแล้วนะครับเพชรบุญอุ้มออกมาเดินเร็วขึ้นเอาปล้ำในตีพอตีได้นี่เสียงเชียร์มาทันทีนะครับโอ้แต่ว่าเพชรแสนเก่งนี่ก็พื้นเพนี่ก็เข่าเหมือนกันนะครับมีคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้ไม่ยอมนะครับมวยขวานะครับแต่ตีนซ้ายนี่ออกแม่นเหลือเกินเพชรแสนเก่งเอาเพชรบุญอุ้มต้องพยายามเบียดเข้าไปนี่แหละครับมีแข้งขวาแล้วก็ปล้ำในเด้งตีไปเรื่อยๆครับ
เอายกสี่นะผ่านมา นาทีหนึ่ง มาเหลือ2 นาทีเอาเดินเอาขวาไปเตะลงดันประตูไปทีนึงน้ำเงินนะครับเพชรบุญอุ้มฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งต้องชกแบบหายใจรดต้นคอไปเลยนะครับเพชรบุญอุ้มเอาอย่าถอยดิอย่าถอยดิตีได้อย่าถอยเอา เพชรแสนเอาเพชรบุญอุ้มมาแล้วเอาเพชรแสนเก่งตีไป โอ้โหยังดูดีดูดีดูดีตลอดครับ
โอ้โหนี่แหละครับมาทำไมถึงเอามา rematch ครับ ไฟที่แล้วคนแพ้ก็มาคาใจ นี่ครับมา สวยครับตอนนี้เป็นเพชรแสนเก่งบ้างครับเดินเปิดเกมเพชรบุญอุ้มมาผ่อนนิดนึงแล้วก็เดินต่อเดินต่อ นี่ครับโอ้โหมัดมัดมัดมาเป็นชุดเอาคืนโอ้โหเอาใน
มาดูกันที่วงในนะครับตอนนี้โอ้โหเพชรบุญอุ้มยกที่ 4 นี่ออกมาแรงจริงๆเขาบอกว่าปากแดงแรงฤทธิ์จริงๆนะครับแล้วก็เป็นยกเก่งของเขายกที่ 4 นี่ออกมาเร่งเกม นี่นะครับมีหมัดนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในตีโอ้โหเพชรแสนเก่งก็พยายามจะเด้งสู้ด้วยเหมือนกันคู่นี้นี่ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้เลยครับเอาละครับยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์นี่ชิงดำครับเพชรแสนเก่งนี้ไม่สนออกมาเดินเบียดแล้วก็ปล้ำในสู้ด้วยครับเพชรบุญอุ้มยก 4 นี่เดินทำได้ดีนะครับยกนี้จะออกมาชกในเกมตั้งรับเดี๋ยวจะเหมือนไฟที่แล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่ายกสุดท้ายนี่มาตั้งรับแล้วก็โดนแข้งไปเยอะเอาละครับตอนนี้พยายามจะเร่งแล้วนะครับเพชรแสนเก่งเบียดเข้าไปโอ้โหตีเลยครับพยายามจะเบียดวงในโอ้ตีแล้วก็ขาเอาไว้เลยครับเพชรบุญอุ้ม
อ้าวน้ำเงินเขาฝ่ายแดงต้องบุกแล้วนะครับเพชรแสนเก่งอ้าวย่องย่องย่องมาขวาไปโดนโต้ใน นี่นะครับทุกอย่างต้องพร้อมหมดทั้งอาการทำชัดเจนนะอ้าวมาดูนะครับฝ่ายแดงเพชรแสนเก่งน้ำเงินเพชรบุญอุ้มนะครับ นี่แหละครับนี่แหละครับทูฟยูมวยมันวันศุกร์เอาเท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 เอากรรมการรีบแกะแยกครับ จากกรรมการทั้ง3มุมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาที่น้ำเงินนะครับมาที่น้ำเงินเพชรบุญอุ้มนะครับสิทธิ์จ่าอุ้มเป็นฝ่ายชนะเพชรแสนเก่งไปนะครับ